สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับเจ๊แดงมื้อนี้ในคลิปหวยปู่โคตรแม่น เพิ่นส่ง คุณพิมพรเจ้าของแคยูสกินค่ะ เพิ่นส่งขันน้ำมนต์มาให้เบิ่งอยากให้ท่านผู้ชมเบิ่งนำกัน เพิ่นว่าส่งให้ FC เบิ่งหน่อยเจ๊แดงเพื่อเขาจะได้ตัดสินใจเราพูดปากเปล่า มันก็จึงไม่เห็นแล้วก็ไม่ชัดเจน เพิ่นเลยว่าคุณพิมพรล่ะว่าให้ส่งให้ท่านผู้ชมเบิ่งให้เพิ่นตัดสินใจเองว่าเพิ่นสิเห็นเป็นตัวใดแล้วก็ให้วิเคราะห์เอาเองเนาะค่ะเนาะให้พิจารณาตัวเลขเองให้เห็นกันชัดๆบ่แม่นปากเฮาเว้าเนาะปู่มันก็ส่งบ่เป็นค่ะ คุณพิมพรได้เข้าไปถึงทายมาให้เบิ่งคุณแดงส่งให้ FC ดูด้วยกันนะ จะได้ตัดสินใจว่าตัวไหน คือตัวไหนเพิ่นว่านะจะส่งมากะสิมองเห็นคล้ายๆกันล่ะค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าบางคนก็สิในคอมเมนต์เขาเจ้าก็ส่งเลยไปในกลุ่มแล้ว กลุ่มเพิ่นก็คอมเมนต์ตัวนั้นตัวนี้ ซึ่งมันไม่เหมือนเรา เดี๋ยวจังมาวิเคราะห์ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊แดงทาง YouTube แล้วก็ทางเพจเจ๊แดงคนเดิมหวยแม่นๆ อัปเดตกันสดๆทางนั้นเนาะบ่ใครจะเลยลงคลิปมีแต่ไลฟ์สดเนาะค่ะ ฝากติดตามไว้เนาะเจ๊แดงก็จะไลฟ์สดบ่อยค่ะ ช่วงนี้ไลฟ์สดบ่อยเนาะเวลาว่าง เวลามีหวยเด็ดๆมากอะไลฟ์ทางเพจเจ๊แดงคนเดิมหวยแม่นๆ สั่งซื้อครีมเข้ามาได้ค่ะท่านผู้ชม ชุด1,300 บาทรวมค่าส่ง1,300 บาทรวมค่าส่งมีไนท์ครีมบำรุงกลางวัน ไนท์ครีมบำรุงกลางคืน เจ๊แดงทาทุกคืนเอามาไว้ในห้องนอนทาทุกคืนนี่กลางคืนค่ะ กลางวันก็จะเป็นกระปุกสีขาวค่ะ กระปุกคือกันนี่แหละ แต่สีขาวทากลางวันเนาะค่ะบำรุงหน้าในตอนกลางวันใช้ไปเรื่อยๆค่ะใช้ไปเรื่อยๆชุดละ1,300 บาท บางคนก็ว่าถูกอยู่ใส่อย่างอื่นน่ะก็แพงกว่านั้นเนาะ
ของเอียง
มาของมาถึงแล้วเหรอแคลเซียมมาถึงแล้วค่ะท่านผู้ชม เขามาส่งแคลเซียมค่ะท่านผู้ชมนะแคลเซียมขาดส่งบ่ทันขออภัยท่านผู้ชมเนาะอ๋อแคลเซียมบำรุงกระดูกไอ้พวกที่ปวดกระดูกแล้วก็ปวดเบาหวานปวดอันนั้นไหมปวดเก้าไหมปวดเก้าแล้วก็ขาบวมนี่จะยุบจะหายปวดเก้าจะหายปวดกระดูกหาย แต่ท่านปวดเส้นบ่ต้องโทรมาเด้อค่ะท่านปวดเส้นนะปวดเส้นปวดเอ็นบ่ต้องโทรมาอันนี้สำหรับปวดกระดูกโดยเฉพาะปวดเก้าโดยเฉพาะเนาะเก้านี่ยุบขาบวมก็สิยุบนะคะสำหรับคนโรคเกาต์และกระดูกพรุนเท่านั้นนะคนที่ไม่เป็นก็กินได้ค่ะ กินได้ กินได้คือกันบำรุงกระดูกไว้เนาะ รถอีหยังอีกบัดนี้เนาะ รถประหัดสิไปทำงาน โอ้ย ไปหาข่าวหาตัวเลขตัวดี เด็ดตัวดีมาให้ท่านผู้ชมเนาะ ฝากติดตามประหัด เจ๊แดงก็นั่งอยู่เฮียนล่ะ ขุดกัลยาโค้งสุดท้ายก็มาเนาะค่ะ สบู่จัดโปรใหม่ก้อนละ 100 ทุกเจ้าเลยค่ะ ก้อนละ 100 100 แต่ว่าสั่งถึงห้าก้อนเด้อค่ะ จั่งส่ง สามก้อนจั่งส่งเนาะ ก้อนละ 100 ละ 100 สามก้อนเฮาก็สิมีค่าส่งเนาะ ก้อนละ 100 หนึ่งก้อนก็ 100 สองก้อนก็ 100 แต่เราก็จะส่งในสามก้อน สี่ก้อนเฮาจั่งส่ง แล้วก็ห้าก้อนเฮาจั่งส่งเนาะ ส่งก้อนเดียวก็ไม่ได้ มันค่ากล่องค่าอะไรเนาะ ก้อนละ 100 อะ ก้อนละ 100 เนาะค่ะ สบู่จาก 130 มาเป็นก้อนละ 100 ละ 100 ค่ะท่านผู้ชมเนาะ สั่งหนึ่งก้อนก็ได้ก้อนละ 100 แต่ว่าเฮาก็ส่งที่สามก้อน ห้าก้อนขึ้นไปเนาะค่ะนะ สั่งห้าก้อนก้อนละ 100 เนาะค่ะเนาะ เอาตามสะดวกเด้อค่ะเด้อ ท่านจะส่งหนึ่งก้อน สองก้อน สามก้อนก็สั่งเข้ามา แต่ส่งน้อยๆ ก้อนมันก็จะบวกค่าส่งด้วยเนาะค่ะเนาะ ถ้าสั่งหลายก้อนมันก็จะไม่มีค่าส่งประมาณนั้นแหละค่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปวิเคราะห์ขันน้ำมนต์นำกันค่ะบัดนี้เนาะ นี่ค่ะท่านผู้ชมมาเบิ่งนำกัน เบิ่งชัดๆ แล้ววิเคราะห์ซอยกันเป็นตัวใด ปู่ส่งมาให้นั่น ปู่บอกว่า 516 แล้วก็ 71 เนาะ 516 กับ 71 เพิ่นว่านะ แต่ว่ามันขีดมาข้างล่างนำที่สิเป็นเลข 9 บ่ค่ะท่านผู้ชมเนาะ 1619 บ่ หรือสิเป็น 69 ก็ได้เด้อค่ะท่านผู้ชม งวดอัน 579 มันครบมาครบเบิดเลยอยู่ในนี่ บางคนท่านก็ถูกอยู่เนาะ อ้าว กาแฟ ใครสนใจกาแฟก็ทักมาเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ กาแฟมีผลไม้ 36 ชนิดเนาะ สนใจกาแฟก็ทักมา เอาจักสิขายของจักสิให้เบิ่งเลขติ นำกันล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ใครสนใจกาแฟก็ทักมา ให้เบิ่งนำกัน <laughs> ผลไม้ 36 ชนิดเด้อค่ะ กาแฟเพื่อสุขภาพ อยากก็สั่งมาค่ะ กาแฟเพื่อสุขภาพหุ่นสวย 36 in 1 นั่นนะ ผลไม้ 36 ชนิด in 1 แต่ก่อนเขาจะมี 2 in 1 อันนี้ 36 in 1 เนาะ กาแฟเพิ่นก็ได้ 36 in 1 เนี่ยค่ะท่านผู้ชมนะ นะ เจ๊แดงสิให้เบิ่ง โอ้ยเนาะ จ้ะล่ะ นี่เด้ อ่ะ อยู่ไสล่ะ อ๋อ 36 นี่นี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ เอาชัดๆ ค่ะท่านผู้ชมบัดนี้ 516 หรือ 519 ก็ได้เด้นี่เนาะ หันมาทางนี้ก็สิเป็น 9 หันมาทางนี้ก็สิเป็น 6 ข้างล่างนี่ก็เป็น 11 หรือ 71 เด้ค่ะ น่าจะเป็น 71 เนาะ กินกาแฟค่ะท่านผู้ชม กินกาแฟ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟเย็นหลายกะเว้าจนเย็นค่ะท่านผู้ชมนี่ กาแฟ กาแฟเพื่อสุขภาพเด้อค่ะเด้อ ใครสนใจกาแฟก็ทักมา ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะ ปู่โคตรแม่นอยู่ไหนเนาะ เจ๊แดงจะเขียนออกมาให้ เอาจังซี่ เพื่อความชัวร์เลย ชัวร์เลยค่ะ ปู่นิรนาม เซียนหนองคาย พ่อใหญ่เที่ยง พ่อใหญ่เที่ยงก็นี่ปู่โคตรแม่นเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจ๊แดงก็เขียนให้เลย เอา เพิ่นคือบอกเฮา 519 ค่ะ ฮะ ปู่คือบอกเฮา 519 นะ มันเป็น 516 แหม แม่นบ่ท่านผู้ชม โอ้ย ปู่ก็ได้ ห้า คือว่าล่ะเพิ่นเฒ่าแล้วเนาะ 16 เจ๊แดงก็เฒ่าคือกันละว่า ความที่จะเป็นไปได้บ่ เจ๊แดงว่า น่าจะเป็น 51 61 เนี่ย 91 เนี่ยเนาะ ท่านผู้ชมเนาะ ว่าบ่ สองตัวนี้กำลังฮิต ฮิตฮอดสามตัวนี่ เอ้า ถูกแน่นอน <coughs> ถูกแน่นอน อันนี้บ่แม่นเลขเด้อค่ะ เป็น ขอโทษ กินกาแฟหลาย เป็นเวลาเพิ่นสิยกเสาเอกเนาะค่ะ เวลา 9.39 ยกเสาเอกที่วัดเพิ่น วัดปู่โคตรแม่นที่เจ๊แดงจะไปผ้าป่านำเงินไปถวาย ยอดเงินก็อยู่ที่ 50,000 แล้วเด้ค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็อันมาหลายหลาย ทำบุญมาหลายหลาย เงินทำบุญมา 50,000 50,000 ถ้วน 50,000 บาทแล้ว ในเบอร์บัญชีนะ ในเบอร์บัญชีอยู่ในเครื่องนี้เนาะ เอาให้เบิ่งบ่ได้ อยู่ในเครื่องที่ถ่ายทำ ท่านผู้ชมก็โอนเงินมานะ คุณบาหนัน เนตรพรหม 1,000 บาทแม่นเด้ค่ะ ใช่ละ คุณบาหนัน เนตรพรม 1,000 บาท แล้วให้ปู่อันอำเภอสีชมพู 1,000 บาทเนาะค่ะ เจ๊แดงก็โอนไปให้เพิ่นแล้ว แล้วคุณอุดมศักดิ์ 1,000 บาท คุณพลนพร 200 บาท คุณอังคณา 200 บาท นส. นงลักษณ์ 200 บาท คุณ วิภาพร 200 บาท คุณนสภาวิตี 500 บาท คุณอ้อย 500 บาท คุณวันจากอเมริกา 1,000 บาทนะคะ คุณเจริญรัก 100 บาท คุณเปรมวัฒน์ 200 บาท คุณชัยชนะ 100 คุณณัฐพล 300 คุณสมพร 15 บาท คุณสงกรานต์ 100 บาท คุณออนธนา 300 บาท คุณจิราพร 200 บาท คุณมลิวรรณ นสมลิวรรณ 500 บาท แม่ใหญ่ แซ่เตียว 1,000 บาท คุณสลิน 300 บาท คุณบัวหวาน 100 บาท คุณอำไพ 200 บาท คุณออนรัตนา 258 บาทเนาะ เท่าที่หาอันมันได้เนาะ คุณพรชนกรัตนพร 100 บาท คุณวสันต์ 1,000 บาท คุณณัฐพร 200 บาท แล้วก็มีคุณบานนันโอนปู่สีชมพูกับคุณพิริยาโอนให้ปู่สีชมพูแล้วเด้อค่ะเด้อ แล้วก็มีคุณวสันต์นี่ให้ปู่สีชมพู 1,000 บาท โอนไปแล้วเนาะค่ะเนาะ แม่นบ่ ยังบ่โอนบ่ ยังไม่โอนเนาะ แล้วก็คุณปู่นิรนาม อ่ะ เจ๊แดงก็บ่เบิ่งเนาะ มีแต่อ่าน ปู่นิรนาม คุณทองจันทร์ 500 บาท คุณพินนภายาวดี 300 บาท คุณสมบูรณ์ 500 บาท คุณวสันต์ 1,000 บาท คุณวสันต์เพิ่นฝากมา 3,000 เนาะ ให้ปู่สีชมพูแน่ ให้ปู่นิรนามแน่ ให้ปู่โคตรแม่นทำบุญ ทำบุญนำปู่ ทุกปู่เลยเนาะค่ะเนาะ นะคะ ก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านทุกนามด้วยนะคะ บุญนี่ขอให้ได้ร่วมกันเนาะค่ะ ขอสุขภาพแข็งแรงร่ำรวย เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมีเงินเหลือกินเหลือเก็บนะคะ ได้ทำบุญทำทานสืบต่อไปเนาะค่ะเนาะ ก็ขอให้ถูกหวยรวยๆ ไปด้วยกัน เจ๊แดงก็มั่นใจว่า 71 51 61 91 81 ค่ะ นี่ละ นี่ละประมาณนี้ล่ะค่ะ ยังแต่ 41 บ่ได้เล่น ถึงมันสิมา 41 ก็ดวงของเฮาบ่ หรือไปซื้อไว้บ่ค่ะ เนาะ ซื้อทุกหนึ่งเลย ยังเหลือ 41 กับ 31 ยังไม่ได้ซื้อเนาะค่ะเนาะ 71 17 15 51 หวยสร้างก็มาแล้วเด้อค่ะ แต่ว่ามันหลายโตเนาะ เดี๋ยวจะไปคัดกรองมาให้ ว่ามาเปรียบเทียบกันเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันนะคะ กับหวยปู่โคตรแม่น ขันน้ำมนต์ อ่างน้ำมนต์ปู่โคตรแม่นเนาะค่ะเนาะ เนี่ยเจ๊แดงก็ตีให้มาเลยอะ 71 51 เพราะมันมี 5 มี 6 มี 9 เนาะ 1 มาสองตัวก็ใส่ไปเลยค่ะ หรือจะเป็น 576 บ่ 579 หรือ 69 ก็เป็นไปได้เนาะ เว้าไปหลายมันหลาย เจ๊แดงเอา 1 นี่ล่ะ 71 51 61 91 นี่ค่ะท่านผู้ชมเนาะ รวยๆ ถูกหวยไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ